วันจันทร์นี้แล้วเนี่ยนะครับน้องไบรท์ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
วันที่สองมิถุนายน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับน้องไบรท์มากี่ปี
ถ้าสิ้นปีนี้ก็ปีที่สี่แล้ว
อ๋อปีที่สี่นี่ก็ปุ๊บปั๊บเหมือนกัน
ตอนนี้ก็สามกว่าอยู่ค่ะ
อ๋อพี่ก็อยู่ครบสิบเอ็ดปีกำลังจะเข้าสู่ปีที่สิบสองในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ
ก็เรียกว่าเรื่องเล่าเช้านี้กลับอยู่กับท่านผู้ชมมานะครับ วันนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณหนึ่งณรงค์วิทย์
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องเจมส์จิรายุนะครับกรุณา ดำเนินการให้มีเพลง ไหนๆก็ตั้งสิบสองปีนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็มีเพลงเพื่อจะแสดงออกถึงความผูกพันที่ติดตามกันมาทุกเช้า เป็นครอบครัวเดียวกันครับท่านผู้ชมครับอยู่ครอบครัวเดียวกัน ยังเหมือนกับวันแรกที่ผมมานั่งจัดรายการที่ช่องสามตอนนั้นยังอยู่ ที่เอ็มโพเรียม ก็คือ ผมกับน้องไบรท์หรือทุกคนก่อนหน้านี้ตื่นเช้ามาเนี่ย มาเคาะประตูเรียกและท่านผู้ชมก็ใจดีเปิดต้อนรับให้เราเข้าไปนั่งคุยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ท่านผู้ชมฟังเราเล่าเรื่องราวต่างๆ อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่เราอยู่กันแบบครอบครัว
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน และก็ผูกพันกันจริงๆขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสองของเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยกันครับ
ตื่นตอนเช้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวัน
ก็ได้เจอทุกวัน เธอก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉันสักที เรายังมีกันอยู่เสมอ กี่ปีแล้วที่หัวใจมีเธอ มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในใจ ตั้งแต่ที่เรารู้จักกัน ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้โห แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีฉันมีความหมายเป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน อยากให้เราอยู่ด้วยกันเรื่อยไป เติมแต่งหัวใจให้กันอย่างนี้ตลอด จะนานแค่ไหนไม่เปลี่ยนใจ ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้โห แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมายเป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมายอยากบอกเธอว่ารักหมดใจเธอได้ยินไหมรัก เธอ
เรื่องเล่าเช้านี้ ที่ช่องสามครับ สวัสดี เรื่องเล่าเช้านี้ไม่มีอะไรมากแค่บอกว่ารักรักรักคนสอนรอยยิ้มบ๊ายบาย